สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly นะคะ ก็ยังคงอยู่กันนะคะในคลิปแบบ Pick a Card นะคะ แม่หมอก็มีไพ่3ใบมาให้ทุกๆคนได้เลือกเช่นเดิมนะจ๊ะหัวข้อของเราในวันนี้นะคะก็คือหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นนะคะฝากไพ่มาบอกคุณว่าอะไร มาถ้าอยากรู้สารจากเขานะคะ ไปเลือกไพ่กันเลยนะ เริ่มตั้งแต่ใบที่1นะคะซ้ายมือสุดนะใบที่2ใบที่3เรียงไปเลยจ้าให้เลือกไพ่ที่คิดว่าดึงดูดเรามากที่สุดได้เลย โอเค มาถ้าเลือกได้แล้วนะคะเราไปดูเฉลยกันทีละใบเลยนะจ๊ะไปเลย ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบแรกนะคะใบนี้เนาะเรามาดูกันนะคะว่าเขาอยากบอกคุณว่าอะไร ได้ The Death ค่ะแต่ไม่ต้องกลัวเนาะ The Death ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะจ๊ะเขาอยากจะบอกกับคุณว่าเขาเสียใจเนาะที่บางครั้ง คนที่เลือกใบในแม่หมอมีความรู้สึกว่าตัวเขาเองอาจจะเป็นต้นเหตุเนาะที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้จบลงใดๆนะคะเขาก็อยากจะบอกกับคุณว่าตัวเขาเสียใจนะที่เป็นคนพังมันกับมือที่เป็นคนทำให้ความ สัมพันธ์นี้อาจแบบต้องจบกันอะไรเงี้ยเขาเสียใจมากๆเลยตอนนี้นะคะเขาก็ไปใคร่ครวญคิดอะไรหลายๆอย่างเนาะในสิ่งที่แบบว่าเขาทำลงไปทำกับคุณอะไรเงี้ยเขาอยากจะขอโอกาสที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณสักครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยนะคะให้โอกาสเขานะ แล้วเขาก็อยากจะบอกว่าเขาก็เสียใจเนอะที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นแบบนี้ อะไรหลายๆอย่างอ่ะมันคงไม่อำนวยหรอกที่ให้ความสัมพันธ์ของเรามันราบรื่นอะไรอย่างเงี้ยทั้งปัญหาทั้งในเรื่องต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่อำนวยเลยที่ทำให้ความสัมพันธ์เราเนี่ยนะ กลับมาแต่เขาก็หวังนะคะเขาก็หวังว่าคุณเนี่ยนะคะจะให้โอกาสเขาในสักวันหนึ่งนะคะให้เขาและคุณได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งนั่นเองนะคะจบครั้งนี้เขาไม่อยากให้จบแล้วจบเลยเขาอยากให้เป็นการเหตุการณ์ที่ผ่านมาอยากให้เป็นการเรียนรู้เนาะอยากให้เป็นบทเรียนระหว่างเราสองคนนะคะเพื่อจะเริ่มต้นใหม่ในอนาคตนะคะแล้วเขาก็หวังนะหวังว่าสักวันหนึ่งจะมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่กับคุณนั่นเองจ้านะ และนี่นะคะคือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะคะคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะโอเคใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมานะคะตามรายละเอียดนะคะช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้มุมบนซ้ายมือตรงนี้ได้เลยนะอยากจะ สอบถามเรื่องอะไรอยากปรึกษาเรื่องอะไรก็ทักมาได้เลยนะคะนะโอเคไปดูกันต่อเลยค่ะสำหรับคนที่เลือกใบที่2นะคะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกใบที่2นะคะใบนี้นะไปดูกันเลยคุณได้อะไรเอ่ย3ไม้นะคะ มีความเป็นไปได้นะคะว่าคนที่เลือกใบนี้นะคุณและเขาห่างไกลกันนะคะเขาอยากจะบอกกับคุณว่าถึงแม้ว่าตัวห่างนะจ๊ะแต่ใจไม่ห่างนะจ๊ะความเป็นห่วงความคิดถึงนะคะยังคงส่งตรงไปถึงคุณเสมอนะคะเขารู้ว่าช่วงนี้คุณเหนื่อยมากนะแล้วคุณอาจจะเจอปัญหาอะไรมากมายหลายอย่างเลยนะคะเขาเอาใจช่วยคุณนะคะคอยอวยพรคอยเป็นกำลังใจให้คุณนะคะให้คุณผ่านพ้นสิ่งต่างๆไปได้นั่นเองเขาอยากจะบอกกับคุณว่าเขาอะถึงตัวห่างนะแต่เขาอะสนใจเรื่องคุณเขาแอบมองคุณอยู่ไกลๆอยู่เสมอแอบรู้อยากรู้ข่าวคราวของคุณอยู่เสมอๆนะคะถ้าเขาสามารถช่วยอะไรคุณได้นะคะเขาก็จะช่วยคุณนะคะตอนนี้เขาทำได้มากที่สุดก็คือการส่งกำลังใจนะคะการอธิษฐานการขอให้ ชีวิตคุณดีราบรื่นผ่านพ้นสิ่งต่างๆไปได้นะจ๊ะเขาแอบเป็นห่วงคุณอยู่ไกลๆนะคะนะและนี่นะคะก็คือสิ่งที่คนคนนี้นะคะเขาอยากจะบอกคุณนั่นเองนะคะนะ ประมาณนี้ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะก็ทักมาได้เลยตามช่องทางนะคะที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นะคะตรงนี้ได้เลยนะก็มาพูดมาคุยปรึกษาส่วนตัวกันได้นะจ๊ะใครอยากจะปรึกษาเรื่องอะไรนะตามรายละเอียดที่ทิ้งไว้ให้เลยจ้า ไปดูกันต่อเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกใบที่3นะคะ มาจ้าคนที่เลือกใบที่3นะคะน้องยูนิคอร์นนะใบนี้นะคะนะคุณได้อะไรว่าคุณได้6เหรียญนะคะสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือเขานะคะคอยจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่เสมอขอให้คุณสบายใจและไว้ใจเขาได้เลยว่าเขาจะไม่มีทางทอดทิ้งคุณเด็ดขาดนะคะเขาค่อนข้างเอ็นดูเนอะแล้วก็เห็นอกเห็นใจคุณมันมีความเป็นไปได้ว่าคุณเนี่ยนะคะอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าคุณสู้ชีวิตหรืออะไรแบบนี้เนาะหรือแบบเป็นคนขยันใดๆก็ตามเขาก็เลยค่อนข้างที่จะแบบเอ็นดูและเห็นอกเห็นใจคุณอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างมากเลยนะคะถ้าคุณนะคะอยากให้เขาช่วยเหลืออะไรเขาพร้อมช่วยเหลือพร้อม support คุณอยู่เสมอค่ะอยากให้คุณรู้เอาไว้เลยนะคะว่าเขาเข้ามาเพื่อเกื้อกูลคุณนะคะเพื่อส่งเสริมคุณนะคะ ไม่ได้เข้ามาเพื่อเอาเปรียบนะไม่ได้เข้ามาเพื่อที่จะแบบว่าหวังผลประโยชน์หรือไม่จริงใจใดๆกับคุณอยากจะขอให้คุณรู้ไว้ว่าเขาคนนี้เนี่ยแหละที่จะทำให้ชีวิตของคุณนะคะดีขึ้นขอแค่ไว้ใจเขานั่นเองจ้านะและนี่นะคะก็คือสิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณนั่นเองนะจ๊ะ ประมาณนี้ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็ทักมาได้เลยนะตามนี่นะคะที่รายละเอียดที่แม่หมอขึ้นไว้ให้มุมบนซ้ายมือในคลิปได้เลยนะคะนะอยากถามอะไรเพิ่มเติมอยากดูดวงส่วนตัวเพื่อให้มั่นใจนะคะว่าเรื่องจริงของเราเป็นยังไงก็ทักมาได้เลยนะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าค่ะบ๊ายบาย